เมนูแรกนะครับ เป็นปลากระพง
วันนี้เราอยู่ที่ร้านไหนครับท่านผู้ชมครับ
อ๋อร้านแดงที่
ร้านแดงอาหารทะเล
อาหารทะเลแดงสมุทรสาคร
สมุทรสาครหรือจังหวัดมหา แม่กลอง แม่กลอง
จังหวัด แม่กลอง อันเดียวกันเนาะ
โอเคอันเดียวกันครับครับเดี๋ยวเรามา
อ่า ปลากระพงนึ่งมะนาว
อ่าเดี๋ยวเอาทีละอย่างครับ อันนี้อะไรครับครับ
ปลาทูตะเตียตะเตีย
อะไรนะครับ
ปลาทูตะเตีย
พูดช้าๆหน่อย ปลาทูตาเตี้ยอ่า
ปลาทูตาเตียปลาทู
อ่า
ทำไมเขาถึงเรียกตาเตี้ยครับ
ตาเตีย ไม่รู้เหมือนกันถามเจ้าของร้านนะ
ทำไมตาเตีย
อ่า ส่วนนี้ครับท่านประหลัดครับ
ปลากระพงนึ่งมะนาวครับตัวใหญ่ไซส์ใหญ่ครับเนี่ยต้องดูครับครับ
ปลาปลาเนี่ยดูฝ่ามือครับ เอาเดี๋ยวเอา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 คุณคุณนายตุ๊กเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาปลาไปยกอยู่ใกล้ๆใบหน้าคุณนายตุ๊กหน่อยดิว่าว่าใกล้ๆเคียงกันไหมเอายกยกยก
หอยหลอดผัดชา อ่าอ่าสวัสดีก็อ่าครับ
อ่ะ นี่ครับ ปลาปลาปลาเท่าหน้าเธอเลยนะโอเคครับปลาใหญ่มาก
ครับ
หนูหน้าใหญ่เห็นไหม
ครับท่านผู้ชม
หอย
ไม่ใช่ปลา
อันนี้
หลอดผัดชา
ตัวใหญ่
ตอนแรกเราจะไปที่ดอนหอยหลอดแล้ว
ผัดชาหอยหลอดคุณนายลี่
แต่ที่นี่
อ่า
แต่ที่นี่มีหมดเลยนะครับ
ครับครับ
แต่ที่นี่มีหมดเลยครับ
จานข้าวจาน
อ่า
กระพง
ข้าว
อ่าเชิญครับ
ทอดน้ำปลานะครับ
เชิญครับ
ถัดไปครับ
อันนี้
กระพงทอดน้ำปลา
ดูฝ่ามือ
กระพงทอดน้ำปลา
ครับ
อื
ดูฝ่า
ครับ
มท่านผู้ชม
แล้วมีทอดน้ำปลาอีกไหม
ครับ
นะครับ ก็
ปลาทูตาเตี้ย
แล้วก็ปลาทู
ปลาเตียของของนี่คุณคุณของคุณคุณขวัญเลย
ของดี
ครับ
คุณขวัญรู้สึกชอบปลาทูตาเตียยังไงครับ ได้ข่าวว่ามาหลายครั้ง
ก็มันอร่อยมันจืดด้วยค่ะเพราะว่าทานเผ็ดไม่ค่อยได้
ทำไมปลาทูตาเตี้ยอร่อย
อะไรนะครับ
อ๋อเหรอ ทานเผ็ดไม่ค่อยได้ก็เลยอันเนี้ย
ทานเผ็ดไม่ได้อันนี้มันใส่พริก
จืดสุดแล้ว
เหมือนเหมือนเหมือนซอสไอ้เนี่
ขนาดนี้ไม่เผ็ดเหรอครับ
อืม
ยซอส
มันเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดใช่ไหม
ถ้าใครชอบเผ็ดก็กินพริกต่อ
อ๋อ ถ้าใครเราสามารถต้องการเผ็ดโดยการเพิ่มพริก หั่นหั่นไปขยี้กับข้าวด้วยนะ
ใช่ นี่ไงใช่ เป็นเม็ดเลย
อืม อันนี้น้องขวัญนะน้องขวัญเราอยู่ด้วยกันมาประมาณสามสิบห้าปีแล้วเออสามสิบสองปีแล้ว
สามสิบกว่าปี
แต่ก่อนแต่ก่อนบุญวาดนะครับ มีรถมอไซค์คันใหญ่ๆแล้วก็ให้เมียใส่กระโปรงสั้น ๆ ไปรับมาจากไอเทพรักษ์นั่งเมียก็กอดสักบุญบุญบุญญาวาสก็เบรกอะจึกอะจึกอะจึก
จำได้อยู่
อ๋อ
นมก็กระแทกปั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 กต่อมาเขาก็ออกโตโยต้า
เขาเอามือดันไว้อยู่
โตโยต้าโตโยต้าไมทีเอ็กโลเตียใส่เครื่องเสียงนะ
ตอนนั้นยังเป็นแบบว่า ยังเป็นแฟนกันอยู่ใช่ไหม
อื
อ่า อ่า
ม
นะครับ ส่วนคุณนายตุ๊กนี่ก็เป็นเมีย
จำได้ทุก moment เลยนะ
เป็นเมียท่านประหลัดประหลัดมนชัยเตือนขอโทษนะครับ
แล้วคนนี้ล่ะ เป็นเมียใคร
เพราะคนนี้ก็เออก็ก็ผมเจอแถวๆโรงงานไทยเกียง ผมก็เลยพาไปเลี้ยงดูคนนี้นะ
เอาไม่ใช่ดารา
แต่ตอนนี้เขาเลี้ยงดูผม
พี่ไม่ถึงอะไรบอกหนูนะ
อ่า เจอแถวโรงงานไทยเกียง แถวพระประแดงนะครับ
เออ
โรงงานประท้วงสมัยนั้นนะครับ สหพันธ์แรงงานคุณอะไรนะ คุณอะไรพาประท้วงนะ คุณอะไรนะผมจำไม่ได้
อรุณีสีโต
เออ อะไรนะ
อรุณีสีโต
เอออารุณีสีโตผมจำได้
เป็นตอนนี้นายกสมาพันธ์
อ่าอ่าผมไปปีนกำแพง เขาเข้าทาง อะไรนะว่าไปปีนกำแพงเขาด้านด้านหลังในน้ำเลยนะ อ่าไทยเกียงแม่น้ำเจ้าพระยานะ ส่วนส่วนท่านประหลัดแต่ก่อนก็อยู่สำโรงเหนือนะครับ เพื่อนรักครับ
ครับผม
เพื่อนรักครับ รักกันมากตั้งแต่สมัยนักนักเรียนตำรวจแล้วนะครับ
ครับ
โอเคครับ
จะคำก่อนครับ
ครับสักคำก็วันนี้โอ้โหท่านผู้ชมนี่นะกับข้าวที่นี่ ร้านแดง
อร่อย
อาหารทะเลครับโอ้ดูปลาท่านผู้ชมสดสดเห็นได้
เรารีวิวร้านให้เขา
แต่ผมเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตสั่งเมนูเพิ่มขึ้นได้ไหมพี่เอสผมอยากสั่งปลาหมอคางดำมีไหมครับไปเดินไปถามนิดนึงปลาหมอคางดำมีไหมครับไปไปทำอะไรครับน้องน้องน้องครับ น้องครับมานี่ครับเอ่อเดี๋ยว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 ลุงสั่งเพิ่มหนึ่งเอาปลาหมอคางดำมาตาจานหนึ่ง
มีไหม
มีไหมครับ ปลาหมอคางดำ
ปลาหมอไม่มีค่ะ
ไม่มีโอเคครับ เสียใจด้วยนะครับ ที่คุณอยากกินปลาหมอคางดำไม่มีนะครับ คลิปคลิปนี้ก็ขออำลาทวนผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ
ดึงถึงดึงเพื่อน
สวัสดีครับท่านประหลัดครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ร้านแดง
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วครับ
ร้านแดงอาหารทะเลครับโอเคครับ
อาหารทะเลครับ
พร้อมลุยเราไปทานกัน
คนละตัวเลยค่ะ
คนละตัวคนละตัว